ปรบมือแปะแปะแปะเรียกแพ้เข้ามาถ้าแพ้ไม่มาเอามือปิดปากรูดซิปปิดหูสองหูปิดตาสองข้างปิดปากเสียงล่างแล้วนั่งตัวตรงนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
ตรงแล้วนะคะสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรไปคะ หน่วยคะอะไร
คมนาคม
หน่วยคมนาคมพูดตามครูค่ะหน่วยคมนาคม หน่วยคมนาคมมีกี่ทางคะ สามทางเก่งมากที่หนึ่งคือ บนฟ้าเขาเรียกว่าอะไรทาง อากาศมีอะไรบ้างคะ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์บอลลูน จรวดใช่ไหม เก่งมากทางที่สองบนถนนเราเรียกว่าอะไรคะ ทางบก ทางบกมีอะไรบ้างคะ
รถ
รถดับเพลิงรถบรรทุก
มีรถยนต์
รถยนต์
ก็มีรถตำรวจ
รถมอเตอร์ไซค์รถตำรวจรถจักรยาน
รถจักรยาน ก็มีรถมอเตอร์ไซค์
เก่งมากค่ะนั่งให้เรียบร้อยค่ะข้าวหอม ต่อมาทางที่สามทางสุดท้ายคือ ทางน้ำมีอะไรบ้างคะลูก
ทางน้ำเรือ
มีเรือ มี
เรือใบสำราญ
เรือสำราญเรือใบ
เรือใบ
มีอะไรอีกคะ
เรือ
เรือดำน้ำเก่งมากแค่เรือแพ ทีนี้เมื่อวานเราเรียนไปแล้ววันนี้จะทบทวนด้วยการเล่นเกมกติกาของเราข้อที่หนึ่งคืออะไรคะเวลาเรียนต้อง
ฟัง
นั่งให้เรียบร้อยไหนตัวตรงเก็บมือยังไงคะ ข้อที่สองต้องตั้งใจคะ
ตั้งใจ
ตั้งใจเรียนและข้อที่สามเด็กพูดแทรกครูได้ไหมคะเรา
ไม่
สอน
ไม่รู้
เพราะว่าอะไรคะ
ไม่รู้
เราจะฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนอีกรอบนึงนะคะแล้วคุณครูจะแกะออกเป็นเกมการศึกษาทบทวนนะคะว่าเด็กๆรู้หรือเปล่าว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ มาดูอันนี้อันแรกทางอะไรคะ
ทางอากาศ
ทางอากาศอันแรกเลยคืออะไรคะ
จรวด
อันนี้จรวดอันนี้อะไรคะ
เครื่องบิน
เฮลิคอปเตอร์ อันนี้อะไรคะ
จรวด
เครื่องบิน
บอลลูน
บอลลูน
เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน
ทีนี้ครูถามว่า ทางอากาศเนี่ยเราเดินทางด้วยเครื่องบินใช่ไหมเราใช้ระยะเวลาช้าหรือเร็วคะ
เร็ว
เร็วที่สุดใช่ไหมคะเพราะมันอยู่บนไหน
บนท้อง
บนท้องฟ้ามันสามารถข้ามจังหวัดได้หลายจังหวัดเลยใช่ไหมคะ โอเคเก่งมากต่อมา อันนี้คือทางอะไร
ทาง
ทางบก ทางบก ทางบกมีอะไรบ้างอันแรก
รถไฟ
รถไฟ อันนี้อะไรคะ
รถไฟ
รถมอเตอร์ไซค์
รถพยาบาล
รถพยาบาล
รถแมคโคร
อะไรนะ
แมคโคร
รถแมคโครเหรอ รถแมคโคร
รถตำรวจ รถ นักโค รถบรรทุก
รถบรรทุก
รถตักดิน
รถดัมเหรอ รถขนดินใช่ไหมคะ
รถดำ
โอเค แล้วมีอะไรอีกนะนอกเหนือจากนี้ เด็กรู้จักอะไรอีกคะบนท้องถนน มีอะไรอีก นั่งลงค่ะ นั่งลง sit down sit down
จักรยาน
รถจักรยานโอเค เก่งมาก นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
ทีนี้คุณครูจะไม่ให้เด็กลุกขึ้นมานะ คุณครูจะดูว่าใครตอบได้ ถ้าตอบได้แล้วคุณครูถึงจะเรียกมาทีละคน แต่ตอนนี้ทบทวนก่อนนะคะอันนี้ทางอะไรคะ
ทางน้ำ
ทางน้ำเก่งมาก มีอะไรคะ
เรือ
อันนี้เขาเรียกว่าเจ็ตสกี เจ็ตสกี
เรือ
เอาไว้ขี่เล่น บนน้ำเลยอันนี้อะไรคะ
เรือ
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 เรือสำราญ
เรือดำน้ำเรือดำน้ำเรือสปีดโบ๊ท
เรือดำน้ำ อันนี้ก็เจ็ตสกีเหมือนกันลูก อันนี้อะไรคะ
เรือดำน้ำเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำ
เรือ
เรือ โอเค ทีนี้คุณครูจะแกะออกแล้วนะคะ เอาใส่ตะกร้า เดี๋ยวจะเรียกมาทีละคนมาหยิบ แล้วก็บอกด้วยว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็แปะให้ถูกต้อง โอ้เอาหยิบครับ ห้ามดูห้ามดูหยิบเลยหยิบเลยค่ะหนึ่งอันหนึ่งชิ้นค่ะหนึ่งชิ้นค่ะได้อะไรคะเครื่องบินอันไหนคะอยู่ทางไหนทางน้ำเหรอคะใช่ไหมไม่ใช่อันไหนคะอยู่ทางไหนทางอากาศแปะเก่งมากไปนั่งลงค่ะผมให้อูหน่อยพีทมาค่ะพีท ได้อะไรครับ รถบรรทุกอันไหนคะอยู่ทางไหนทางบกเก่งมากตัวให้พีทด้วยค่ะเนย่ามาค่ะ คิวเดี๋ยวคิวนั่งรอให้เรียบร้อยก่อนได้เลยคะ ได้เฮลิคอปเตอร์อยู่ทางไหนคะทางบกทางน้ำหรือทางอากาศทางอากาศแปะเลยค่ะ แปะไปเลยเก่งมากผมให้เนย่าด้วยพี่โตนมาค่ะพี่โตน ได้เลยครับพี่โตนอยู่ทางไหนคะ ทางอากาศเก่งมากผมให้พี่โตนด้วยค่ะแล้วก็มาลูก ได้เลยครับเรืออยู่ทางไหนทางน้ำหรือทางอากาศ ทางไหนทางไหนต่อก่อนทางน้ำไปลงไปค่ะ ไปนั่งที่เลยตบมือให้แรปเปอร์ด้วยค่ะต่อมาไปบ้านมาเร็วมาเช็ดน้ำมูกก่อนมาเช็ดน้ำมูก เช็ดให้เรียบร้อยเช็ดมือด้วยโอเคมา นั่งให้เรียบร้อยค่ะนั่งให้เรียบร้อยตัวตรง ได้เลยครับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ทางไหนทางบกเก่งมากตบมือให้ไปตั้งด้วยค่ะ ทางเปามาเร็ว เปาหยิบมาห้ามดูหยิบเลย ทำดีๆทำดีๆได้เลยครับ ได้จรวดจรวดอยู่ทางไหนคะทางบกทางน้ำทางอากาศทางอากาศเอาไป ข้าวหอมมาค่ะ ได้เลยคะ
รถไฟ
รถไฟอยู่ทางไหนคะ ทางบกผมให้ข้าวหอมกับอังเปาด้วยทีอ่ะน้ำอุ่นมาค่ะ
ไฟ
เฮ้ยห้ามดูห้ามแอบดูอ่ะหยิบเลยค่ะ
ต้องให้ยังไง
หยิบหนึ่งชิ้นหยิบหนึ่งชิ้นเร็วๆค่ะ ได้เลยคะรถตำรวจอยู่ทางไหนทางบกอ่ะแม่เอ้ย อ่ะนางตัวตรงตรงนางตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ ตรงหรือยังคะ ขาเอามือวางไว้ที่หัวช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆเอามือวางไว้ที่ไหล่ฉันไฉไลไฉไลจริงๆเอามือวางไว้ที่อกฉันตลกตลกจริงๆเอามือวางไว้ที่ตักฉันน่ารักน่ารักจริงอันนี้เด็กช่วยคุณครูตอบได้ไหมคะว่ามันคืออะไรอ่ะ อยู่ทางไหนอยู่บนท้องฟ้าหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
ใช่ไหมอยู่ทางไหนทางน้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่
อยู่ทางบกอ่ะนั่งเก็บขาให้เรียบร้อยไม่ต้องลุกขึ้นมาค่ะตอบช่วยกันก็พอนะคะถ้าเด็กลุกขึ้นมามันก็จะชนกันเพื่อนก็จะมองไม่เห็นอ่ะอันนี้อะไรคะ
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์อยู่ทางไหนคะ
ทางอากาศ
ทางอากาศเก่งมากอ่ะต่อมาเรือดำน้ำใช่ไหมอยู่บนบกหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
อยู่บนไหน
เรือดำน้ำ
ในน้ำโอเค อ่ะต่อมา
เรือดำน้ำไม่ใช่
อยู่บนอากาศหรือเปล่า อยู่ที่ไหนคะ
เรือน้ำ
อยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ต่อมาอุ๊ยอันนี้อะไร
ตำรวจ
ตำรวจอยู่ไหนอยู่บนถนนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ที่ไหนคะ
บนอากาศ
บนอากาศโอเค อุ๊ยอันนี้อีกแล้วอะไรคะ
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำอยู่ไหนบนถนนหรือเปล่า
ไม่ใช่
อยู่ที่ไหนคะ
ไม่ใช่
อยู่ในไหนนะ อยู่ในน้ำโอเคมันดำน้ำอยู่ใช่ไหมอ่ะต่อมาอันนี้อะไรคะ
เรือ
เรืออยู่บนถนนหรือเปล่า
ไม่ใช่
อยู่ในน้ำโอเคอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำต่อมาอันนี้อะไรนะ รถพยาบาลอยู่บนท้องฟ้าหรือเปล่าคะอยู่ทางไหน บนบกอ่ะเก่งมากอุ้ยใครตอบได้นะอันนี้อะไรนะ
รถ
รถแมคโครอยู่ บนบกเก่งมากโหไบตันเก่งมากเลยอ่ะ
เชื่อไหม
อ่ะอันนี้อะไรคะ
ก็เรียน อยู่ในท้องฟ้าบนอากาศ
อยู่บนท้องฟ้าอยู่บนอากาศ อุ้ยอันนี้อะไรนะ
ไม่รู้
อยู่ไว้ไหนคะ
อยู่ในทะเล
อยู่ในน้ำอ่ะยังไม่หมดยังไม่หมดอันนี้อะไรเอ่ย
รถบรรทุก
รถบรรทุกอยู่
อยู่ บนถนน
บนถนนหรือบนบกอ่ะใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วอันนี้อะไรคะ
เรือ
อยู่บนท้องฟ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ในน้
อยู่ในน้ำ อันสุดท้ายอันนี้คืออะไรคะ
ำรถสปีดโบ๊ท
เรือ
สปีดโบ๊ท
ใช่เหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่เหมือนกันสปีดโบ๊ท
ไม่ใช่
เรือเล่นสปีดโบ๊ท
เรือ เจ็ตสกีเก่งมากตบมือพี่ตุ้มหน่อย อยู่ที่ไหนคะ
ที่น้
อยู่ใน น้ำมาเก่งมากแค่เดียวแห้ แสดงว่าเด็กเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าการเดินทางคมนาคมมีทั้งหมด3ทางทางที่1คือทางอากาศทางที่ คือทางบกและทางที่สามคือ
ทางน้
ทางน้ำแล้วคุณครูถามก่อน เด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆเดินทางทางอากาศ ทางบกหรือทางน้ำคะ
ทางบก
ทางบกไหนใครขี่รถยนต์มาโรงเรียนยกมือ เอามือลงใครขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนยกมือ โอเคเอามือลงค่ะทีนี้เดี๋ยวเราเล่นเกมเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราจะทำงานศิลปะ วันนี้เราจะทำเรืออะไรนะ
เรือใบ
เรือใบหรือว่าเรือโยกเยก ใครจะทำได้ยกมือขึ้น ใครจะทำยกมือขึ้นค่ะ เอามือวางไว้ที่หัว วางไว้ที่ไหล่ วางไว้ที่เอว ขนมจีบ ซาลาเปาข้าวต้มมัดตัวตรง